ทีเนี้ยค่ะเราก็เลยมาเปิดย้อนดูว่าเอ๊ะทำไมเข็มถึงไม่เหมือนกับของเข็มเหล็กเอ๊ะทำไมเสื้อถึงแบบไม่เหมือนยูนิฟอร์มที่เขามีในวิดีโอเลยนะตัวเสาบ้านนะคะที่เขาตอกลงไปกับตัวที่เขาตั้งเสาตรงที่เป็นแบบตั้งขึ้นมานะคะเห็นว่ามันไม่ตรงกันมันห่างค่อนข้างเยอะแต่ปรากฏว่าสุดท้ายอะค่ะเขาก็หนีไปเลยอะค่ะหนีไปเลยอะ จริงๆเราต้องการสร้างเป็นห้องเก็บของนะคะเพราะว่าที่บ้านนะคะเริ่มทำธุรกิจใหม่ค่ะเราก็แจ้งทางผู้รับเหมาไปนะคะว่าเราเนี่ยอยากจะเอาห้องนี้เป็นห้องเก็บของแล้วก็เป็นสำนักงานย่อยๆของเราด้วยอะค่ะเพราะว่าตอนนี้คือเรายังไม่อยากไปจ่ายเงินเพิ่มเพื่อเช่าที่นะคะก็เลยมาสร้างที่พื้นที่ที่บ้านตัวเองอะค่ะเป็นบ้านน็อกดาวน์เก็บของค่ะจริงๆตอนที่ไปหาผู้รับเหมาอะค่ะเราเริ่มออกแบบบ้านก่อนนะคะก็คือเป็นแบบแนะนำกันมาค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเชื่อใจได้ระดับหนึ่งค่ะซึ่งอันนี้คือเขาไม่ได้เป็นรูปแบบบริษัทเราก็รู้สึกว่าราคาถูกแล้วก็สร้างในระยะเวลาอันสั้นเพราะเราคิดว่าตัวนี้ค่ะเป็นบ้านน็อกดาวน์ซึ่งเขาบอกว่าอันนี้ค่ะมันเป็นเทคโนโลยีใหม่เป็นแบบเข็มเหล็กอ๋อเข็มเหล็กเราเคยได้ยินมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยไว้วางใจเขาระดับหนึ่งซึ่งการกระจายโหลดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาอธิบายจากภาพที่เขาเป็นวิศวกรนะคะได้อย่างดีเลยเราก็เลยยิ่งเชื่อมั่นว่าเขาอะค่ะสามารถที่จะทำให้เราอะค่ะมีบ้านที่แข็งแรงแล้วก็สามารถเก็บของได้ตามที่ต้องการได้อะค่ะตอนแรกยังไม่เอะใจนะคะ เราเริ่มเอะใจตรงที่ว่าเสื้อสีมันไม่ตรงกันนะคะเคยเห็นโฆษณาอยู่แล้วอะค่ะเราจำได้ว่าพี่เขาใส่เสื้อสีน้ำเงินอะนะคะมันจะมีโฆษณาอันนึงที่เรารู้สึกว่าอันนี้คือตอบโจทย์เลยคือจะเป็นผู้ชายกับผู้หญิงที่อยู่ในบ้านนะคะเหมือนเขาคุยกันในบ้านว่าเขาเป็นฮีโร่โดยที่ไม่ต้องแบบไปทำอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่วางรากฐานให้ดีที่สุดอะค่ะเราก็เลยแบบจำภาพนั้นนะคะอยู่ใน mindset เราก็เลยเชื่อเขาว่าเข็มเหล็กเนี่ยโอเคมันเป็นเทคโนโลยีใหม่จริงๆแต่คือด้วยความที่เราอะคิดว่าเป็นเข็มเดียวกันนะคะมันเลยทำให้เราพลาดตรงจุดนี้ด้วยอะค่ะวันที่เราทำงานสร้างบ้านนะคะเราอยู่บ้านทุกวันค่ะเราก็ถ่ายรูปตลอดทุกขั้นตอนเลยค่ะที่เขาทำงานทีนี้ค่ะเราก็เลยมาเปิดย้อนดูว่าเอ๊ะทำไมเข็มถึงไม่เหมือนกับของเข็มเหล็กเอ๊ะทำไมเสื้อถึงแบบไม่เหมือนยูนิฟอร์มที่เขามีในวิดีโอเลยนะ ตัวเสาบ้านนะคะที่เขาตอกลงไปกับตัวที่เขาตั้งเสาตรงที่เป็นแบบตั้งขึ้นมานะคะเห็นว่ามันไม่ตรงกันมันห่างค่อนข้างเยอะด้วยความที่เราไม่ได้เป็นวิศวกรนะคะเขาบอกว่าอันนี้มันทำได้แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรสามารถใช้เหล็กเชื่อมกันได้ค่ะแต่คือด้วยความที่เราเหมือนแบบรู้สึกว่ามันไม่น่าจะโอเคอะค่ะเราก็เริ่มใจไม่ดีแล้วเสร็จแล้วเราก็เลยเลือกที่จะคุยกับผู้รับเหมาค่ะว่าให้ช่วยแก้ให้หน่อยได้ไหมเขาก็ยังคงยืนยันค่ะโดยเอาเอกสารนะคะมาให้เราว่า certificate เนี่ยมันรับไหวนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบมีเอกสารอ้างอิงเราก็เลยบอกให้เขาแก้เขาก็ไม่แก้ใช่ไหมคะจนมาถึงงวดสุดท้ายค่ะที่เขาทำจนถึงแบบขึ้นเสร็จหมดแล้วปรากฏว่าตัวบ้านนะคะ คานก็รู้สึกว่าเดินเข้าไปเนี่ยมันยุบยวบอะค่ะแล้วก็เดินไปในห้องน้ำยิ่งแย่กว่าเดิมคือเหมือนตกอยู่ในหลุมเลยอะค่ะเราเริ่มรู้สึกว่าให้เขามาแก้ดีกว่าหลังจากนั้นนะคะเราก็เริ่มจะติดต่อเขาไม่ได้ค่ะเพราะว่าช่วงพีเรียดที่เราทำอะค่ะก็คือช่วงตั้งแต่ปลายปีจนถึงมกราซึ่งเขาสามารถอ้างได้อะค่ะว่าพนักงานของเขาป่วยกลับบ้านหรือว่าแบบช่วงปีใหม่อะไรเงี้ยค่ะพอกลับมาก็คือยังกลับมาไม่ครบพอกลับมาใช่ไหมคะให้เขาอะค่ะเข้ามาปรากฏว่าเขาอะค่ะบอกว่าไม่มีเงินที่จะจ้างกับทางฝั่งของลูกน้องเขาอะค่ะเลยไม่สามารถมาทำต่อได้สิ่งที่เราทำแก้ไขปัญหาอะค่ะก็คือให้เขาเอาคนส่งมาแล้วเราก็รับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดอะค่ะเพื่อให้แบบงานของเรามันเสร็จแต่ปรากฏว่าสุดท้ายอะค่ะเขาก็หนีไปเลยอะค่ะหนีไปเลยอะค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราขอติดต่อไปทางเข็มเหล็กตรงๆดีกว่าก็คือทักเข้าไปใน Facebook อะค่ะแต่พอมาคุยกับเข็มเหล็กอะค่ะอันนี้คือชัดเจนเลยค่ะทั้งเรื่องของวิธีการคุยแพทเทิร์นในการตอบพอแบบเขารู้เรื่องว่าเราเจอปัญหาแบบนี้นะคะเขาแทบจะสงสารเราแบบมากๆเลยอะค่ะเขาก็เลยให้เราอะค่ะส่งแบบรูปภาพทุกอย่างตั้งแต่เริ่มการก่อสร้างที่เราเก็บมาค่ะส่งให้ทางพี่เขาแล้วทีเนี้ยพอเราส่งไปให้ทางพี่เขาก็ดูให้เลยแล้วนัดวันเวลาค่ะเข้ามาตรวจเข้ามาวัดแล้วก็มาดูปัญหาที่เกิดขึ้นจริงอะค่ะซึ่งมันเป็นปัญหามากกว่าที่เราคิดเพราะว่าเราเองเนี่ยเราไม่ได้มีความเชี่ยวชาญแต่คือทางเข็มเหล็กอะค่ะมาทั้งแบบเจ้าหน้าที่ที่เป็นของเข็มเหล็กเองแล้วก็ทางวิศวกรต่างๆอะค่ะเข้ามาหน้างานแล้วก็มาวัดพื้นที่เพื่อที่จะได้รู้ว่าสิ่งที่เราต้องการอะค่ะคืออะไรนอกจากตัวฐานตัวบ้านที่เข้ามาดูแล้วอะค่ะยังถามถึงความต้องการของเราว่าบ้านตัวนี้ค่ะมีไว้ทำอะไรเพราะว่าทางเข็มเหล็กอะค่ะบอกว่าการที่เขาถามแบบนี้อะค่ะเพราะว่าต้องการรู้ว่าในบ้านนะคะต้องมีการรับน้ำหนักเท่าไหร่เข็มเท่าไหร่ถึงจะพอการให้แบบคำตอบในทุกๆอย่างอะค่ะที่เราสงสัยเรารู้สึกประทับใจตรงที่ว่าเขาไม่ได้ดูแลแค่แบบ ข้อมูลที่เราอยากได้อะค่ะไม่ได้ดูแลแค่บ้านยังดูแลเราถึงใจของเราด้วยแล้วก็ในเรื่องของกำลังเงินของเราด้วยค่ะเพราะว่า อย่างที่บอกคือจริงๆเข็มต้องลงมากกว่านี้นะคะแต่วิศวกรนะคะก็แนะนำในสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็มีการแบบคุยกันนะคะเพื่อให้เราสามารถแบบชำระแล้วก็ในงวดงานต่างๆค่ะได้ตามเวลาแล้วก็ตามกำลังเงินของเราด้วยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ทีมงานแล้วก็ขั้นตอนในการทำอะค่ะทางเข็มเหล็กชี้แจงเราทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการเอาเข็มมากี่ต้นแล้วก็ตอนจังหวะที่จะลงเข็มตำแหน่งไหนแผนในการเข้าดำเนินงานนะคะค่อนข้างชัดเจนค่ะเรารู้สึกว่าการที่เราได้รับการบริการแบบนี้ค่ะมันคุ้มค่าที่เราจะจ่ายไปเพราะฉะนั้นก็เลยให้10คะแนนเต็มเลยค่ะ ก็ขอฝากทุกท่านเลยนะคะที่คิดกำลังจะสร้างบ้านไม่ว่าจะเป็นบ้านใหญ่บ้านเล็กหรือบ้านน็อกดาวน์นะคะคืออยากให้จ้างบริษัทที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือได้นะคะเพราะว่าการที่บอกต่อกันมาเราก็ต้องตรวจสอบกันอยู่ดีนะคะว่าเป็นรูปแบบบริษัทหรือเปล่าการที่จ้างคนทั่วไปอะค่ะโอกาสที่จะหนีค่อนข้างเยอะและเราอะค่ะลูกค้าที่ดีที่ยอมจ่ายเงินง่ายๆแบบนี้อะค่ะทีนี้ค่ะที่ดิฉันเลือกเข็มเหล็กอะค่ะเพราะว่าบริษัทของเขาอะค่ะน่าเชื่อถือแล้วก็มีความ แบบเชื่อใจได้แล้วก็เราเห็นโฆษณาหลายๆแบบอะค่ะทางช่องทาง YouTube ทางช่องทาง Facebook ในคลิปอื่นๆที่ดาราอินฟลูเอนเซอร์นะคะที่เข้ามารีวิวอะค่ะแล้วเราก็เลยยิ่งเชื่อมั่นเข้าไปใหญ่อะค่ะว่าเข็มเหล็กเนี่ยเชื่อถือได้จริงๆเข็มเหล็กเรื่องฐานรากเขาช่วยได้จริงๆค่ะ